した僕を連れて進め。
คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
พวกเรา
พวกเรา A2N Channel
A2N จะมาหมุนชากาปองก่อนนะ เท่าไหร่ฮะ100นะนี่ 100 บาท100 บาทนะ
100 นี่เราจะหยิบเงินขึ้นมา
ลูกละ 100 ลูกละ100
นี
นาดาก่อนคนแรก
่ เราจะหมุนหนึ่งใบเท่านั้น
นาวาถอยก่อนครับ นาดาใส่100ดูว่าจะได้อะไร ใส่ตรงๆลูกใส่ตรงๆ เอาใหม่เอาใหม่
ทำไงอ่ะ
โอเค
เลย
หมุนเลย หมุน หมุนแล้วหมุนแล้วข้างในก็จะขมุนนิดนึง เอ๊ะดูดิ
ได้โคโจชิโนบุค่ะ
ชื่อตัวอะไรนะคะ
ชิโนบุค่ะ
ชิโนบุนาดาได้ชิโนบุ12ของนาวา นาวาหยอด1ตู้100ครับ อุ้ยตกใจ หมุน นี่มาแล้วมาแล้ว เย้ ได้อะไรครับ
ทันจิโร่
ได้ทันจิโร่เย
กิโย กิโยกิโยกิ้โย
จิว
กิโย
อยู่นิ่งๆก่อนนิ่งๆ
นี่คือโทมิโอกะกิโยค่ะ
โอเคเราไปแกะของนาดาก่อนนาดาได้ตัวอะไรนะลูก
โคโจชิโนบุ
โคโจชิโนบุนะ อ่ะ แกะได้ไหมคะ
เก็บไม่ได้ค่ะ
นี่
สกอตเทปแน่นมากค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่เป็นคนแกะนาดาเป็นคนขาย
ของนาวาก็กำลังแกะนะคะโทมิโอกะกิโย
นี่ของนาดานะ หนึ่งสองสาม
โคโจชิโนบุ นี่ เปิด
9 1 2 3 เย้
เย้แกะให้หน่อยแกะ
เอาแป๊บหนึ่งครับอุ้ยก็โอเคนะ
โคโจ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นถุงพลาสติกใช่ไหมแล้วก็แกะ
เราต้องใส่ฐานมันด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ฐานมัน
นี่แกะมาแล้วเป็นอย่างนี้โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้น่ารักอ่ะ นี่เหรอ
ใส่เข้าไปค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ก่อนนะวาอย่าพึ่งนะ นี่เหรอเย้น่ารักอ่ะต่อไปของนาวา
ได้แล้วค่ะ
อ่ะต่อไปของนาวานะโอเคได้แล้ว ถ่ายตรงนี้วิดีโอตรงวิดีโอครับ นี่นะนี่ของนาวานาวาตัวอะไรนะ
โทมิโอกะกิวค่ะ
กิว
โทมิโอกะกิไหน
อะไรไม่ตัวอะไรอ่ะนี่ค่ะ
กิยูค่ะเป็นเสาหลักวาลีเสาหลักวาล
กิว เดี๋ยวคุณแม่นี่ก่อนแม่แกะแป๊บนึง
ี เสาหลักน้ำไม่ใช่เหรอ เสาหลักน้ำอะไรเรา
โอ้ยมีดาบด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะ เฮ้ยเราถ่ายดีๆสิลูก เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนี่ของอันนี้มีดาบอ่ะเจ๋งอ่ะ
นี่ค่ะ ของลูกดาบมันสะพายเอวอยู่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว คุณแม่ทำให้
อยากทำ
เฮ้ย
ก็อยากทำเอง
โอเค
นี่ของหนูมีดาบติดมาแล้วนะ ของนายดามีดาบติดมากับตัว
ถามนะโอเคไป เขาอยากได้ตัวสีชมพูวันนี้นะคุณแม่ไม่รู้จักกับตัวอะไร ออกมาแล้ว
ทันจิโร่เฉยเลยค่ะ
ได้ซันจิโร่โอเค3ตัว3ครั้งครั้งละตัวเลยโอเคเป็นของเรานะแกะได้ไหมคะ
ไม่น่าได้นะคะ
ตัวที่3นะเป็นซันจิโร่
จะแกะกันนะคะ อยาก ระวังอยากหมุนน่ะ คือตอนนี้เรามีปัญหากับการเปิดมากนะคะ
อ๋อ
มีสกอตเทปจิ๋วติดอยู่อะค่ะ นี่อุ้ย
อุ้ย
ซันจิโร่นะคะ
ตัวที่3ของเรานะซันจิโร่
ของเราคือของนาดา
ไม่ไปคอหัก
อ้าว คุณแม่
อุ้ยคอหักอ่ะมีงี้นะ แล้วก็ มีหัวโอเคมีดาบน่ารักมากเลย
ปานวาลีกระปนได้ที่เท่าไหร่
นี่ ต่อหัวก่อน อ๋อคือแขนเขาขยับได้นะแขนเขาอะ อ้าว ดาบอยู่ไหนอะฝั่งไหนอะ เนี่ย ใส่ไม่ได้อะ
น่าจะฝั่งค่ะ
นี่เย้เย้ น่ารักจริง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 โชะเชะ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 โชะ
อยู่ดีๆเราก็ได้พระเอกของเรื่องมาเลย
โอเค
Okay.
ตัวที่4ของเรานะตัวที่4เรา หมุนตัวที่4แล้ว ทั้งหมดมี6ตัวนะเราได้3ตัวแล้วนี่ตัวที่4ดูดิว่าจะได้ตัวอะไรใส่ไม่ได้ โอเคหมุน ได้อะไรครับ อุ้ย ได้ตัวนี้ เย้เราหมุน4ครั้งนะ4ครั้งเราได้4ตัวไม่ซ้ำกันเลยโอ้ยตัวที่4นะ
ถ้าจะมาแกะอิโนสุเกะออกจากไข่กัน
เราหมุน4ครั้งเราได้4ตัวเลย
หมุน4 ครั้งก็ต้องได้4 ตัวไงคะ
สี่ครั้งสี่ตัวใช่สี่ครั้งสี่ตัวแต่ตัวละแบบตัวละไม่ซ้ำกันเลยนะ ว้าว
อินโนสุเกะ
หมูป่าของเรา นี่เดี๋ยว
อินโนสุเกะเขาวิ่งลั่นบ้านเลยนะทุกคน
วิ่งเล่นบ้านเลยเหรอ
คือไม่หยุดอยู่นิ่งๆนะคะคนนี้
ว้าวอ๋อเขาก็เหมือนเดิมนะคือหัวเขาก็แกะได้นะแล้วก็ มือเขาก็ขยับได้
เพิ่มเติมคือมีดาบ2 เล่ม
มีดาบของอัน นี่เย่ตัวที่สี่ของเรา
อินโนสุเกะ อินโนสุเกะ
ครั้งที่ห้านะคะเราหมุนมาแล้วสี่นะครั้งที่ห้าว่าเราจะได้ตัวอะไรนะถ้าเราอยากได้ตัวสีชมพูนะคุณแม่สีแต่อะไรโกโก้สักอย่าง
เนซุโกะค่ะ
โอเค ใจครั้งที่ห้าของเรา
มอน
หมุน
ยูค่ะยู
ไหนคะได้จียู เอลได้ตัวเดิมใช่ไหม
ตัวเดิม
ได้จียูตัวเดิม เราจะหมุนครั้งที่หกนะ ครั้งที่หกเรา
เราไม่สามารถ
เป็นแบงค์20แล้วเราหมุนมาห้าครั้งเราครั้งที่หกเราแบงค์20
ตกใจ
โอเคไปหมุนครับ เบล
เนซุโกะ
เย้ ได้แล้วนะนี่เย้เราหมุนหกครั้งเราได้มาหกตัวซ้ำไปหนึ่งตัวนะเย้นาดาอยากได้ตัวนี้มาก
ขอเนซุโกะ
ไป
ขอดู
ที่หกนะคะเราได้สมใจแล้วตัวสีชมพูชื่ออะไรนะคะ
เนซุโกะ
เนซุโกะอะไรโกโกะ
ในซุโกะใน
ไนซูโกะอ้าวโอเคมาแกะกัน
เรากำลังแกะตัวเนซุโกะนะคะ ตัวที่6ของเราเราได้สมใจเลยค่ะ อย่าวะ
นาวาครับถ่ายคลิปอยู่ว่าจะแย่ทำไม
คือตัวนี้เป็นนางเอกเราเลยอยากได้เป็นพิเศษนะคะ
แมว
แมว
มีคราบไข่แล้วก็ตัวก็ขยับได้เหมือนเดิมนะแล้วก็มือเขาก็ได้อยู่
เพิ่มเติมคือผมมันยาวมาตรงมือค่ะ
เย้ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะคะ ว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะ
ไปกัน
นะคะว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะ ที่เราไปหมุนชากาปองมานะคะ เราหมุนทั้งหมด 6 ครั้ง แต่ว่าเราได้ตุ๊กตาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ คือซ้ำมา 1 ตัวนะ ตัวแรกที่เราได้นะคะ ก็คือตัวนี
โตกิ้ ยูค่ะ
พอเราเปิดออกมาเนี่ย มันจะเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ เป็นลูกๆอย่างนี้นะ เราเปิดออกมาปุ๊บ นี่ก็จะมีตัว นี้ นะคะ แล้วก็จะมีดาบของเขานะ แล้วก็มีขาตั้ง เราก็ต้อง วางเขาตรงนี้ขาตั้งตรงนี้นะคะ วางขาตั้งตรงนี้ คือตัวหัวเขาทุกตัวเนี่ยจะถอดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็แขนเขาจะขยับได้นะ เห็นไหม แขนจะขยับได้นะคะ อันนี้คือตัวแรกนะคะที่เราได้นะ แล้วก็ใส่ดาบให้เขา
ยู
ใส่ดาบ คุณแม่ไม่ถนัดใส่ดาบแบบตั้งนะ แม่ก็จะสอด
เดี๋ยวใส่ดาบให้ว่าใส่ดาบเป็น
นี่ตัวแรกนะคะที่เราได้นะ ต่อไปนะคะ ตัวที่สองคือ
ชิโนบุ
ตัวนี
ชิโน้บุ
น้องตาสีม่วงตัวนี้นะคะ
ชิโนบุ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชิโนบุ
ตัวนี้ชิโนบุนะคะ ตัวที่สองนะ ต่อไปนะคะ ตัวที่สามที่เราได้
หมูป่า
ตัวที่สามเราได้เป็นตัวหมูป่าตัวนี้นะคะเขาก็จะดาบติดตัวนะ
อิโนสุเกะ อิโนสุเกะ
แต่หัวก็ถอดได้ปกติแขนก็ขยับได้นะคะ แต่ว่าขาขยับไม่ได้นะ
คืออิโนสุเกะ
นี่นะคะตัวที่สาม
อิโนสุเกะ ชื่ออิโนสุเกะ
เราก็ใส่ขาตั้ง
อิโนสุเกะ
ต่อไปตัวที่สี่นะคะ
ตัวที่สี่เนซุโกะค่ะ เนซุโกะจัง
ตัวที่สี่นี่ตัวอะไรนะคะ
เนซุโกะ
น้องโกะน้องโกะน้องโกะของเรานะคะคาบไผ่นะเมื่อวานคาบไผ่ นี่ก็ถอดหัวได้นะคะ ผมเขาจะยาวๆนะคะ น้องเนี่ย
ครับ
ถอดหัวได้นะน้องคนนี้ผมเขาจะยาวๆนะคะ แขนเขาก็นี่ แขนเขาขยับได้
น่ารักน่ารัก น้องคนน่ารักน่ารัก
เนี่ย น้องเขาน่ารักตัวนี้น่ารัก ใส่หัวไปได้น้องแขนลงก่อน <laughs> ถอดหัวแล้วเหมือนกระสือเลยผมยาวมาก ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวที่สี่นะ น้องเขามีคราบไม้ไผ่เราก็ต้องไม่ได้มีอาวุธนะคะ ต่อไปตัวที่ห้านะคะ
ในสุโกะไม่ใช่ค่ะ
ซันจิโร
ซันจิโร
ตัวที่ห้าเราได้เป็นน้องพระเอกมาน้องซันจิโร่นะนี่
่ ซั นจิโร่
ซันจิโร่เขาก็มีดาบนะคะ ดาบเขาถอดได้ นี่ ดาบเขาถอดได้นะคะ นี่จึ๊ก คุณแม่ใส่จากข้างล่างไปเพราะว่าคุณแม่คิดว่ามันน่าจะโอเคกว่า แล้วก็หัวเขาเจิงกระสือดึงนี่นะคะ
อุ้ย
ก็จึ๊ก
ถ่ายคลิปตลกเหรอถ่ายคลิป
นะ นี่นะก็ใส่เราก็วางปกติจึ๊บ ตัวที่ห้าเราหมุนหกใช่ไหมเราได้หกตัว ตัวที่ซ้ำก็จะเป็นตัว
กิว
เราจะได้ GU ซ้ำมานะคะ GU ซ้ำมา นี่ ตัวที่ซ้ำ GU เอามาแต่หัว GU GU ซ้ำมานะคะ คือสรุปเราหมุนหกได้มาห้าตัวนะคะ
6
แล้วก็ตัวที่หกเป็นตัวที่ซ้ำนะคะ นี่
ชอบไดฟุโกะ
ใครอยากหมุนนะ อยากหมุนนะ ไปหาไป
เวทเกต
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาอยากให้ตัวหนึ่ง
คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา ใครอยากหมุนนะคะ ไปหาหมุนได้นะ เราไปหมุนที่ไหนมานะครับ
เราไปหมุนเวทเกต
เราไปหมุนที่เซ็นทรัลเวสเกตมานะคะ นี่
ตรงที่มีเบลอะ
ตรงที่มีเบลนะ นี่นะวะบอกเสร็จสับตรงที่มีเบลนี่เห็นชัดไหม
มีเบลมีรั้วของเล่นอะ
นี่นะคะก็คือครบแล้วนะ เราหมุนห้าเราหมุนหกครั้งนะคะ เราหมุนหกครั้งได้มา
1 2 3
ห้าตัวนะคะ แล้วก็ซ้ำหนึ่งตัวนะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ใครเป็นFC ของดาบพิฆาตอสูรนะ ลองไปหาหมุนกันดูนะคะ นี่เราไปหมุนที่เซ็นทรัลเวสเกตใกล้บ้านเรามากๆมานะคะ ไปแล้วนะจ้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย